พลาสติก
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราที่มาเข้าโรงงานพี่น้อง
หอม หอมมากจ้าโอเคจ้า
โรงงาน ส่วนตัวนี่ ทำมะม่วงแผ่นนะครับ นี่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 มะม่วงเขา มหาชนกตีอ้อย
เออมหาสนุก
พันมหาชนก
มะม่วงแผ่นพี่น้องเบิ่ง
นี่
มะม่วงแผ่นสูตรยายเบียงน้องยายยศค่ะ
พันมหาชนกนะครับ นี่เขาเตรียมไว้พี่น้องนี่เตรียมไว้นะ
งามงามพี่น้องหอมหวานหวานพี่น้อง
นี่เตรียมมะม่วงไว้ แล้วก็สิไป
ปกติอีแม่คันตาเราดีเราก็เฮ็ดจนตาเปียกตาจืดเนาะ
ฝาน เปลือกออกแล้วก็กวนแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยว เข้าไปเบื้องข้างในแบบนี้พี่น้องนะอันนี้เตรียมมาไหมนะพี่น้องนะเก็บมาจากสวนไม่ไหมเลยนะ
เมื่อคืนนี่คอยนอนเฝ้า
เก็บมาจากสวนไม่ไหมเลยนะ
แล้วคนในนอนเบิดคืนแล้วบ่ปวดแม่น่าเบียง ตาแล้วก็เปิดบัดนี้
หวานบักม่วงนี่พี่น้องไม่ต้องใช้น้ำตาลเลย
นี่ล่ะข่อยออกจากนี่แล้วข่อยสิไปซ่องเบิ่งอยู่บัดนี้
ไม่ต้องใช้น้ำตาล หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อันคือสิแม่นเราฝันนอนเราก็เอามือมาฟาดข่อยเปะเปะอยู่ก็ว่าแม่เจ้าเป็นหยัง
ที่เขาไปเบิ้งวิธีกวนพี่น้องนี่
แม่เจ้าเป็นหยัง
เพิ่นฝันติ
กวน
แล้วเราบ่ยอมรับว่าเราฝันแล้วแต่ว่าเราอีบ่ฮู้ตัวเรา
นี่ กวนสองหม้อ
แม่เจ้าเป็นหยังเจ้าเจ็บมองไหนเจ้าปวดไหนแม่
นี่หม้อนึง
มึงคือบ่กางมุ้งให้กูพะนะ
อันนี้หม้อนึง
เนี่ย
ให้ข่อยกลางเด้อเอ้า บ่กลางจังไดก็นอนอยู่ในมุ้งเขาว่าจังซี่ล่ะ
โอ้กวนไปพี่น้อง
นอนอยู่ในมุ้งใส่มันบ่มีมุ้งเด้นี่พะนะ
กวนมะม่วงแผ่นนะครับ
บัดนี้เขาว่าอีแม่เจ้าฝันบ่
มะม่วงแผ่น
เออ
พอกลางมุ้งให้เจ้าอยู่เด็กๆกันแม่ไอ้
เออ
อันบัดนี้โอ้บัดได้แท้
สิฝันนะเพิ่นบ่ได้นอนกลางมุ้งเด้เนาะ
เออบัดได้แท้มันคือหูลงมา
ตอนเด้ตอนที่แรกตอนนี้พ่อเอิ้นว่ามากางมุ้งให้แม่เลย ตอนนั้นยังไม่ได้กางบ่
กลาง
อ๋อ
กลางแล้วนอนน้ำกันจนเบิดคืนแล้วแล้วฝัน
โอ้
ฝันก็สิฝันว่าบ่ได้
แล้วฝันแล้วแล้วตีคอย
สงสัยสิฝันว่ายุงกัดบ่ได้นอนกลางมุ้งเด้นี่เนาะ
อืม
เออ
อืม
หลับดีแล้วให้จะนอนฝันแล้วบัดนี้
แล้วบัดนี้
<laughs> คนถ้าหลับบ่ดีหรือฝันบ่ได้เด้ต้องนอนหลับดีอีหลีจังฝันได้อะ
แล้วสิไปสองตีนจังซี่แม่น่ะเบียง
<laughs>
แล้วสิไปจังซี่แม่แล้วสิไปจังซี่แม่
เออ
บัดนี้แล้วฟาดคอยสองเทื่อขอก็เลยว่าแล้วปลุกคอย พะนะ พะนะว่าอีแม่เจ้าเป็นอีหยังเจ้าเจ็บสิได ขอกันระแวงเนาะอัน
คนบกม่วงพี่น้องเอ้ยว่าเรื่องความฝันกัน
บัดนี้เราก็เลยเว้าว่ามึงผ่อนมานอนน้ำกูแต่ยามสิไดพะนะอุ้ยมานอนน้ำกันกันบ่ฮู้เนาะเขาเว้ากันอยู่
นอนตั้งแต่เว้นๆพุ่นติ
อืม
บัดนี้ก็ลุกขึ้นมากินน้ำอัน โอ้ยกูนั่งอยู่กูก็ยังนอนยามันเฮ็ดให้รับพักผ่อนนะแม่
อืม ยาจักเม็ด
3 เม็ด
3 เม็ด
อือแต่ว่ายาอันเจ้าคือเบิ่งยาหยอดตาเขาไว้แม่คอยหยอดตาเจ้าเจ้าเจ็บเจ้าแสบอยู่บ่
สีเหลืองเลยพี่น้อง
บ่มันเห็นตากูเห็นจ้อยจ้อยอยู่แล้วแล้วบ่เปิดกว้างบ่ได้ปานนี้เด้
กูเราซื้อยามาหยอดมัน
บัดนี้
ปวดเด้อบาดนี่เอามันบ่ถือกูว่ามันไปต่อหิน
โอ้ยเจ้า บ่แม่นเจ้าต้องไปเล่าอาการเขาถามยายอู้นั่นเขาว่าเขาถามอาการพร้อมเด้บ่แม่นเจ้าเอาแต่ยาหยอดตาซื่อๆเด้ เขาถามอาการว่าอาการเป็นจังไดเพราะว่าเขาจะจัดยาถืกเด้นะเบียง
ยาหยอดตามันก็มีหลายแบบเนาะ แบบหยอดแบบระคายเคืองตาปกติ
ไปอีกกะเงินนั่นเด้ ก็ยังว่าไปเอาเงินเข้าบัญชีให้ลูกใช้นี่
โอ้ย ยาย อันนี้เข้าก็เข้าบ่เบิดก็ได้ดอก มันก็บ่ได้เสียกะดอกกะเดือดอก
โอ้ย
ข้อยก็สิหยัง
8 ปี 9
คันใส่ของนี่ห่อมันใส่
8 ปี 9 ปีแล้วเนาะ
มันก็บ่ได้แพงปานนั้นดอกนะเบียง มันก็ตัวละ 80 90 นี่ล่ะ โหลดคลิปกันนะ
โอ้ย แล้วเป็น
นี่มาเบิ่งข้างนอกก่อนนะพี่น้อง นี่ แล้วก็มาเฮ็ดแบบนี้บัดนี้ มาตากแดด นี่ตากแดดเป็นแผ่นเลย แผ่นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพุ่นน่ะ แล้วก็มาตัดเป็นชิ้นน้อยๆ ก็ได้พี่น้องนะ ใช้มีดแหกแหกแหก มะม่วงแผ่นนะครับ มะม่วงกวน อันนี้แห้งแล้วเขาก็ไปเฮ็ดแบบนี้ไปเนี่ย มาม้วนเป็นแบบนี้ไปเนี่ย กินแซ่บอยู่ แต่ว่าเสียหายมันติดเขี้ยว
ยายผู้พัน
ติดเขี้ยว
มันอยู่ในระเบียงของก็สิซื้อมาไว้ให้พ่อข่อยอยู่ 200 นั่นน่ะได้หลายน่ะ ตู้ว่าได้หลายค่าอีนี่พะนะ
น้ำมันบ่
เออ ก็จนก็เลยว่าใจฝากเนี่ยเจ้าก็ไปนำข่อยก็ได้
มีแต่หน่วยงามๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยงามๆ พุ่นน่ะ โอ้ย แต่สะออนบักม่วงนี่ มหาชนก
ยายเบียงข่อยลงคลิปอัน
ยังบันได
ไทยเงินดอลลาร์ได้หลาย
เป็นจังไดล่ะ เป็นจังไดล่ะอ้อย
ยอดวิวมันก็ได้ไปไสบ่ได้แล้วสองเท่า
กันยังว่า มันปลาบ่ได้
อันนี้นี่แสดงว่าได้แล้วบ่น่ะ สุกแล้วบ่
ได้แล้ว ได้
เออ อันนี้สุกแล้วพี่น้องน่ะ สุกแล้วน่ะ
นั่นน่ะ
รอให้มันเย็นเบิดน่ะ รอให้มันเย็น เราก็เอาไปเทใส่อันนั่นไปเนี่ย เฮ็ดเป็นแผ่น
ได้เจ้าของกันแล้วเคยเฮ็ดสู่กินแล้วเฮ็ด
นี่ได้ที่แล้วพี่น้อง
คือพ่อ
นี่ระเบียงหมดนะ เจ้าสมนวยใหญ่คักแท้
บักนาวหยัง บักนาวเวอร์
บัก เออ ของข่อยก็เต็มต้นหนึ่งได้อยู่พุ่นก็ดี แต่ว่าบักนาวโบราณเด้
ปึ๊บ โอ้ย พี่น้อง แห้งแล้ว แห้งแล้วพุ่นน่ะ
บักนาวน้อยเต็มต้นเนาะ
แซ่บๆ เลยพี่น้องเด้อ แซ่บๆ หวาน หวานหอม หวานหอม อันนี้เป็นแผ่นใหญ่ๆ
ยายอันอู้ว่ายา ยาแก้ปวดชนิดนี้แล้ว
แผ่นใหญ่ๆ โอ้ย น้ำหมูแห้งแฮะพี่น้องเอ้ย
พาราผัวข่อยนั่น หมอเคยให้ข่อย
น้ำหมูแห้งฮะ
บ่เซา บ่เซา สอง สิไปนอนจักคืนไม่ได้เลย ข่อยเป็นปวดหัว
สองแดดมันแห้งบ่ฮะน่ะ
ฮะ
สองมื้อมันแห้งบ่ สองแดดอะ
จักแล้ว
เฮ้ยยาย สองมื้อมันแห้งบ่น่ะ เออ สองแดด สามติ
แต่แดดได้สาม
โอ้
ว่ายายอันนี้มิมกับมาตอบ
โอ้ มันหวานเนาะ มันหวานมันก็จังซี่แหละ อันนี้ขอหลอกขอแหล่ปันหมาน้อยเถอะ <laughs>
คือลูกหนูแม่ ยายเบียงอ่ะอันมันเป็นแผ่นนี้เองสิเจ้าเฮ็ดจังไหนเจ้ากรีดเครื่องซะก่อนบ่
นี่
ก็บ่เหลวกับพัน พันแล้วก็จะมา เฮ็ดให้มันเป็นทอนไผทอนมัน
แล้วก็สิพันยาวเลยตัวเนาะพัดม้วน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 มาแล้วก็ตัดไปเนี่ย
สั้นก็ได้พันยาวก็ได้แต่ว่าเฮ็ดให้มันเป็นคนก็พอดีเอา
มันแสบอยู่แต่ว่าข่อยตันดัง
แซ่บ
ข่อยพูดว่าทุเรียนคือ
กินแต่ท่อนๆแซ่บ
เอาตัว
นะพี่น้องเนาะนี่
เอาไปกินบ่ไปหยังล่ะนั่นน่ะคุ้มพันอยู่นั่น มันก็บ่ได้หาแต่ใส่น้ำตาลยากนั่นน่ะ
มันก็บ่ทันอยากปานใด
มันก็แซ่บอยู่ นี่
ทุเรียนแต่ว่ามื้อข่อยสิเมื่อข่อยมาขอน้ำเจ้าจัก 4-5 พันอยู่ดอก
ขออีหยัง
4-5 ต้อนไหม
มาเอา
ขออีหยัง ขออันนี้ดิ
ไปไว้เจ้ากินกับข้าวหาเจอยามเจ้าหิวข้าว
มันก็แซ่บอยู่
มันแซ่บมันล่ะข่อยตันดังกันยังว่า
แซ่บอยู่พี่น้อง
แม่สังกะสี
แดดฮ้อนพี่น้องเลย
ระเบียง
ฮ้อนก็ฮ้อนตัวสิแล้วแต่ละมื้อ
แต่ว่ามันไคอยู่เด้ระเบียงมันโล่งเห็นเจ้าเห็นบ่มันก็ลมพัดใส่เจ้าเบิดทุกทิศอยู่
มันก็โลกคันมันตะกี้น่ะบอกกูบ่เฮ็ด
ลมมันผ่านได้นั่นมีกรงเหล็กนี่เด้อ
เบิ่งว่ากูออก
มาได้เว้าพื้นยายพาน ข่อยจ้มหาเจ้าอยู่
อาจะมาแต่ไสยายพันธุ์
ยายเปียยายสากะบ่อัน
เจ้ากวนมะม่วงซะบ่
มาเว้าวาบๆตำเมี่ยงสู่กินแน่เนาะ
จากเราไปวัด
บ่ค่อยมาดอกเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมา
คันมานี่บอกเราตำเมี่ยงสู่กินเราก็จัดการโลดแล้วยายอันนี้
ตำโลดเด้ เราบอกง่ายง่ายดอกเรามาก่อนมือไม่จังตำ บอกแล้วนั่นแล้วตำคือยายลีตัว
มื้อเราตำโบราณเราตำเมี่ยงแบบโบราณ มีอ้ายเจ้าก็เบิ่งเนี่ย มันก็รั่วรั่วคักโพดเนาะ
มันบ่ทันได้มันยังใส่ตัวนี้
มันน้ำมันไหลเนาะ
ตัวนี้มันสิได้
มันบ่ทันได้ข้น
บ่ทันได้อันนั้น
เจ้าก็สมาเก่งแต่ยายนี่เจ้าบ่แสบตา
ว่าสัมปปีตัวก็ฉันสิได้หยอดตาบ่ แต่อยากได้นั่น
โอ้ยหอมคักพี่น้องพ่อปานทองคำผู้ใดอยากใส่ทองเอาสอยมาถิ่มลงนี่ เหลืองเออเฮอโอ้หอมเนาะ
ขึ้นฮอด ขึ้นฮอดผู้นั้นขึ้นฮอดผู้นี้ก็อยากเฮ็ดไว้ให้กิน
หอมหอม พี่น้องมากับพ่อได้ต้อนได้ฝากว่าติ
บ่แล้วแบ่งพูดไว้เลยเด้
ฝากผู้นั้นผู้นี้ติ
แบ่งพูด ไผเสียไปกินเบิดก่อนกับเบิดสิ มันแบ่งพูดไปแล้วเออ
แต่ว่าติ มันต้องได้
บัดซุมมาทีหลังก็ให้ฮอดบ้านดงสวนพุ่นเด้ล่ะบ่เบิ่นให้แต่บ้านเฮา ดงสวนก็
บ้านดงสวนพุ่นเลาสิบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
เขามีหมากม่วงแต่ว่าเขาบ่มีเวลามาเฮ็ดคือเฮาดอก เฮาก็มีเวลาก็เฮ็ดไว้เขาไม่หยังดอกคือพ่อน่ะจง แล้วอั่นสิมักของหวานแต่ว่าเมียเราบ่เฮ็ดให้กินดอก
โอ้
ก็สิซื้อ
น้อยๆบัดนี้เนาะแต่แนวกินเราก็ยังบ่เฮ็ด
แจ่วบองให้เลาจักร้อยอยู่
เลามักกินบ่
เป็นกระปุก บ่ เมียแล้วนั่นบ่เฮ็ดแนวกิน
เออแล้วมีแต่ซื้อน่ะน้อย
ผัวอยากแจ่วก็บ่ตำให้กิน
คือกับข้าวผม
โอ้ก็สิเป็นไห้ไปนั่นซะบ่
ขี้คร้านแห้งหลายเนาะตอนกูไปจนกูได้ให้เอาเนาะ อันซื้อปิ้งอันไก่มา กับปิ้งกบแม่นั่งกินผู้เดียวแม่ผัวมาเหรอเอามันยังบัด ผัวมาอันน้อยตำแจ่วให้กินแหน่
อืม
บ้ากินโลดกินจังซี่ล่ะพุ่นน่ะกูก็เลยให้เอา
แล้วค่ะ เราแต่ว่าเราก็ยอมรับเด้เราว่าเราบ่เฮ็ดแนวกิน
โอ้ยบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดบ่บาดนี้ไปซื้อแนวกินตลาดก็จังแพง
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ